อ่ะท่านต่อไปครับ
อ่าเชิญน้องหลีคุณวัชรีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุลหลีนะคะ
ครับ ครับน้องหลีสวัสดีครับ
ค่ะหลีรบกวนถามสองสามคำถามนะคะคำถามแรกคือที่บอกว่า เห็นแสงอะค่ะตอนที่นั่งอะค่ะหลีไม่เข้าใจคำคำความหมายเนี้ยค่ะคือล่าสุดที่ที่มีบอกพี่ตุลในเฟซด้วยก็คือเอ่อพอลองไปทำตัวอานาปานสติวันแรกอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเมื่อเมื่อวันก่อน คือสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือตัวแข็งทื่ออะนะคะแล้วก็ตอนแรกๆที่ว่าหายใจแรงตอนหลังมันก็จะหายใจเบาลงทีนี้ไอ้คำว่าเห็นแสงเนี่ยคือหลีรู้สึกแบบตอนหลับเนี่ยมันจะเหมือนเวลาเราหลับตาค่ะ มันจะเหมือนบางทีเราก็เห็นแสงมันไปไปมามาอย่างนั้นอยู่แล้วแต่อย่างนั้นมันไม่ใช่การเห็นแสงตาม หลักของอานาปานสติใช่ไหมคะ
คือ ถ้า ถ้าเราเห็นแสงในแบบที่จะเปิดตาในแบบพุทธได้จริงๆเนี่ย นะไม่ใช่แสงที่มาจากยิงมาจากข้างหน้า อย่างเมื่อกี้ตอนที่พี่สอนให้เอามืออังหน้าผากก็เพื่อจะให้เห็นตัวอย่างว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันจะเกิดแสงขึ้นมานะทีนี้ ที่เราต้องการจริงเนี่ยเป็นแสงในแบบที่ มันมาพร้อมกับลมหายใจ อย่างที่หลายคน เห็นลมหายใจเป็นสายแล้วเนี่ย มันเกิดความรู้สึกว่าลมหายใจนั้นติดแสงนีออนมาด้วย นะซึ่งซึ่งคือถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ตอนเนี้ยถ้าถ้ายังถ้ายังไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอ่อมาเอาผิดเอาถูกหรือว่ากะเกณฑ์ให้มันสว่างขึ้นมาเดี๋ยวนี้แต่ประเด็นคืออย่างนี้ถ้าเรารู้สึกถึงลมหายใจ ได้อย่างชัดเจนไปเรื่อยๆแล้วสังเกต นะว่า ถ้านานพอเนี่ย มันจะมีแสงเรืองๆขึ้นมา ถ้าแสงเรืองๆนั้นเอามาประกอบร่างมารวมร่างกับลมหายใจแล้วจะรู้สึกว่า ลมหายใจเนี่ยสว่างเรืองแสงขึ้นมาและความเรืองแสงของลมหายใจนั้นมันเข้าไปที่ไหนก็จะพลอยทำให้ที่นั่นเนี่ยเกิดความสว่าง ว่างขึ้นมาซึ่งอันนี้ ทำไมต้องมา ให้โรดแมปกันแบบนี้เพราะว่าการที่เราจะรู้สึกถึงลมหายใจได้ชัดก็ตามมีปิติสุขอันเกิดจากจิตวิเวกก็ตามหรือว่าเห็นแสงนะตามลมหายใจมาและเข้าสู่ร่างกายก็ดีเนี่ยมันทำให้เกิดฉันทะ ทำให้เกิดความพอใจที่จะภาวนาเรื่อยๆนะไม่งั้นเนี่ย ไอ้คนที่ภาวนาไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะยิ่งฆราวาสเนี่ยนะไม่สนุกก็เพราะว่า มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยรู้สึกแห้งแล้งอันนี้คือ point ของพี่แต่ถ้าหลีตอนนี้ยังไม่ได้เกิด ปิติสุขหรือว่าแสงสว่างอะไรก็ตามเนี่ยขอแค่ว่าเรารู้สึกถึงลมหายใจได้เรารู้สึกว่าตัวเบาได้เรารู้สึกว่า หัวเราโล่งขึ้นได้นะอะไรอะไรในชีวิตเราดีขึ้นได้เนี่ยแค่นี้ถือว่าน่าพอใจแล้วนะแสงสว่างมันจะตามความน่าพอใจที่เป็นภาวะเหล่านี้มาเอง หรือเข้าใจที่พี่พูดไหม
แสดงว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึก หายเครียดหรือว่ารู้สึกมันเบามันผ่อนคลายลงถือว่าเราโอเคระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่โอเคระดับหนึ่งอะโอเคมากเลยอะโอเคดีเลยเพราะว่าเพราะมันแสดงให้เห็นว่า ไอ้การทำงานของเราที่สะสมแล้วทำให้เกิดอารมณ์เครียด นะหรือว่าอารมณ์ลบอะไรทั้งหลายเนี่ยมันถูกเขี่ยทิ้ง มันถูกทำให้บรรเทาเบาบางลงมันถูกทำให้โล่งขึ้น และไอ้ความโล่งขึ้นเนี่ยในในทางโลกก็คือเราจะมีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติสุขมากขึ้นไม่บ้าตายซะก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ในทางธรรมก็คือเรามีสิทธิ์เรามีโอกาสที่จะได้ฝึกอานาปานสติตามที่พระพุทธเจ้าตรัสประทานแนวทางไว้ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาต่อยอดขึ้นเป็นสติปัฏฐานสี่นะเต็มขั้น ในที่สุดนะอันนี้ก็คือว่าพูดง่ายๆนะ หลีมาถึงได้ตรงนี้ก็น่าพอใจแล้วที่เราดีขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมนะ
ค่ะ ทีนี้หลีรบกวนถามอีกข้อหนึ่งนะคะ อย่างเวอร์ชั่นที่พี่ตุลทำแปดนาทีกับไอ้ที่เป็นในอานาปานสติอะ จริงๆมันคืออันเดียวกันแต่ว่ามันยาวต่างกันหรือเปล่าคะ
อันอันแปดนาทีกับอะไรนะ
กับที่ตอนที่พี่ตุลทำสิบเจ็ดนาทีตอนห้าวันนะคะ
อ๋อ เสียงสติที่ออกมาเนี่ยโดยพื้นเนี่ยมันเป็น
เขา
ไอ้ที่เป็นเสียงสูงเสียงต่ำอะไรเนี่ยมันบล็อกเดียวกันแต่ว่าการจัดเรียงแตกต่างกันการทำให้สั้นให้ยาวแตกต่างกันนะเหมือนกับอ่าพี่เปรียบเทียบสมมติว่าเล่นปิงปองอย่างเงี้ยเราเสิร์ฟลูกเนี่ยนะตอนเสิร์ฟลูกเนี่ยแค่ปาดหน้าไม้ ให้สัมผัสไอ้ผิวของลูกปิงปองเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวเนี่ย ลูกมันวิ่งไปแตกต่างคนละเรื่องเลยนะอ่าหรือเรา อ่ามีแต่แรงดันออกไปแต่ไม่มีการตัดเนี่ย ผลมันก็ออกมาเป็นคนละเรื่องเหมือนกันอันนี้เสียงสติมันก็คล้ายๆมันนะคือคือมันบล็อกเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า วิธีการจัดเรียง วิธีที่ทำให้มัน ขึ้นหน้าขึ้นหลังอะไรเนี่ยนะจะมีผลต่างอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่พี่พบว่าเอออย่างอย่างเอาวันแรกเลยพี่ยกตัวอย่างเนี่ย พี่ใช้ย่านต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ที่หูมนุษย์จะได้ยิน นะไอตัวฐานที่เป็นต่ำสุดเลยเนี่ยมันแค่ ยี่สิบ เค เท่านั้นนะมันมันมันเอ้ยไม่ใช่แค่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเนี่ย แต่ ประเด็นคือ อ่า มันอาจจะใช้ได้ดีแก่หลายๆคน คือถ้าพูดเป็นภาษาจักระก็บอกว่าเปิดจักระหัวเนี่ยออกได้รวดเร็วมากหนึ่งนาทีเนี่ยเปิดได้เลยนะ แล้วก็จะรู้สึกโล่งรู้สึกเหมือนกับไขก๊อกปิติมันปิติมันไหลมาเทมา แต่ว่าอีกหลายคนใช้แล้วบอกหนึ่งนาทีแรกไม่ผ่าน ไปไปต่อไม่ไหวปวดหัวหรืออะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยพี่ก็เลยต้องตัดใจว่า เออไอ้ย่านต่ำเนี่ยสงสัยใช้ในวงกว้างไม่ได้อาจจะมีแอบใช้เวลาที่ดาวน์โหลดปล่อยให้ดาวน์โหลดเนี่ยนะอาจจะมีคำเตือนว่านี่สำหรับคนที่ ชินกับเสียงสติแล้วเท่านั้นนะรับได้กับเสียงสติมาแล้วโชคโชนมาแล้วนะถึงควรจะใช้อันนี้คือถ้าใช้อันนี้ได้เนี่ยปิติเกิดเร็วมาก นะก็จะมีบอกรายละเอียดไว้ แต่สรุปแล้วก็คือเสียงสติซีรีส์สองนะมันบล็อกเดียวกันหมดแหละ มันมันไม่ได้แตกต่างกันหรอก
อย่างนี้ถ้าแล้วเวลาเราเลือกฟังอะค่ะพี่ตุลตอนจะปฏิบัติคืออย่างวันแรกที่พี่ตุลเปิดตัวตอนนั้นที่มันมีดนตรีมาด้วยอะค่ะ
อันนั้นครั้งที่สอง
มัน มัน ค่ะที่แบบ มีดนตรีมาแล้วก่อนก่อนที่จะเข้าคอร์สอานาปานสติห้าวันใช่ไหมคะไอตอนที่มีเวอร์ชั่นที่มีดนตรีตรงนั้นเนี่ยหลีก็ชอบมากแล้วก็หมายความว่า คือมันก็รู้สึกดีตั้งแต่ตอนเวอร์ชั่นที่สองแล้วใช่ไหมคะทีนี้มันก็มีของห้าวันแล้วก็มีของแปดนาทีทีนี้ถ้าโดยให้หลีเลือกฟังหลีควรจะฟังของอันไหนในการทำฝึกทุกๆวันนะคะ
เวลาที่พี่ออกเวอร์ชั่นเต็มมาให้เนี่ยนะ มันจะมีแจกแจงมาสารพัดชนิดเลย อย่างเช่นดนตรีอันนี้ควรฟังตอนที่กำลังโกรธนะดนตรีอันนี้ควรฟังเพื่อที่จะผ่อนคลายรีแลกซ์ให้ได้ก่อนแล้วค่อยตามมาด้วยเสียงสติแต่สำหรับบางคนถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่คลิกให้ลองฟังอันอื่นนะที่เป็นเสียงสติเพียวๆอย่างคนหลายๆคนเลยบอกมาว่าเออฟังเสียงสติเพียวๆเนี่ยได้สมาธิอยู่แล้วเลยไม่อยากกลับไปฟังเสียงเพลงอย่างนี้ก็มีนะอันนี้พี่จะแจกแจงให้ แบบ ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ตอนเนี้ย ตัวที่ให้ไว้เป็นทางเลือก ให้ดาวน์โหลดหรือว่าให้ฟังที่ Vimeo เนี่ยนะ เป็นเวอร์ชั่นที่พี่คิดว่าน่าจะครอบคลุมคนมากที่สุดแล้วถึงได้บอกว่าเอามาเป็นตัวขัดตาทับไว้ก่อน <laughs> ก่อนจะออกเวอร์ชั่นจริงตามมาเพราะว่า ไอ้เวอร์ชั่นจริงเนี่ยมันอาจจะต้องค้นคว้า แล้วก็เอาให้ชัวร์กันอีกนิดนึงเอาตัวพี่เป็นห้องแลบนะแล้วก็เดี๋ยวมีกลุ่มเล็กนะคือพี่อยากจะ พอออกมาสาธารณะแล้วเนี่ยมันชัดเจนว่าทุกคน ใช้ได้หรือว่าเอาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้แล้วบอกว่าโอเคนะ มันเลยต้องช้านิดนึงครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าคือช่วงที่ผ่านมาค่ะ มันก็จะมีที่หลีบอกว่ามันจะมีคนคนที่ คือด้วยหลีทำคลินิกเกี่ยวกับโรคนอนกรนนะนะคะมันแต่ว่าก็จะมีคนที่นอนไม่ได้โทรมาหลายรายแล้ว หลีก็มีเรื่องแนะนำเรื่องเสียงสติไปแต่ถ้าอย่างเงี้ยคนที่เป็นซึมเศร้าอะค่ะพี่ตุลให้เขาฟังเวอร์ชั่นแปดนาที ได้ไหมคะหรือว่าควรจะฟังเวอร์ชั่นไหน
ซึมเศร้าเนี่ย คือ เดี๋ยวพอเวอร์ชั่นเต็มออกมาเนี่ยพี่จะปิด <laughs> คำเตือนไว้ตัวโตๆเลยว่า มันไม่ใช่สำหรับคนโรคซึมเศร้าทุกคนนะมันเฉพาะคนที่ซึมเศร้าแบบอ่อนๆแบบที่ยังมีสติอยู่เต็มตัวนะถ้าซึมเศร้าแบบชนิดที่ต้องกินยาแล้วหรือว่าเป็นแพนิคแล้วเนี่ยเอ่อต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วจะจะมีนะคือตัวเสียงสติซีรีส์สองเนี่ยจะมีเฉพาะเสียงดนตรี ไม่ปนกับเสียงสติด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเสียงดนตรีเพลงไหนฟังแล้วรู้สึกรีแลกซ์รู้สึกดีขึ้น นะ ก็ให้ใช้เฉพาะเสียงดนตรีนั้น นำทางไปนำร่องไปจนกว่าจะรู้สึกพร้อมนะแล้วอาจจะ คือมันมีอยู่เพลงหนึ่งที่พี่ออกแบบมาสำหรับคนซึมเศร้าโดยเฉพาะแต่ตอนเนี้ย คือดนตรีนี่ ตอนแรกอุตส่าห์นึกว่าน่าจะอ่อนที่สุดแล้วนะน่าจะวีคที่สุดแล้วเนี่ย ไปปลุกอารมณ์ซึมเศร้าขึ้นมาเนี่ยนะให้ให้มันมีอาการคล้ายๆกับอาการดิ่งในสภาวะซึมเศร้าเนี่ย ซึ่ง หลายๆคนที่เป็นซึมเศร้ารายงานว่าฟังแล้วรู้สึกดีขึ้น นะแต่ว่าคือคือถ้าดีขึ้นพันคนนะแล้วมีแค่คนเดียว รู้สึกไม่โอเคเนี่ยมีอาการแพนิคกำเริบเนี่ยพี่ไม่เอาแล้ว <laughs> นะคือเนี่ยถึงได้ถอดไอ้ตัวนั้นออกไปคือคือลบทิ้งเลย status นั้นเนี่ยนะ อ่า แต่ว่า พอออกมาเวอร์ชั่นเต็มอ่ะ พอประกาศไว้ชัดๆคือจะมีเสียงพี่ไกด์เลยที่ต้นเพลงนะว่าเพลงนี้เนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนเป็นแพนิค อันเนี้ยจะกล้าจะกล้าที่จะปล่อยออกไปนะและและ ส่วนคนเป็นซึมเศร้าชนิดอื่นๆที่มันอ่อนลงไปกว่านั้นนะครับก็ อาจจะ ต้องทดลองดูว่าฟังดนตรีแล้วคลีนขึ้นไหมเคลียร์ขึ้นไหมแล้วพร้อมที่จะยกระดับขึ้นมาฟังเสียงสติต่อไหมนะอันนี้จะมี คำบรรยาย ประกอบชัดเจนนะหลี แต่แต่ต้องรอ
อย่างนี้
เสร็จก่อน
อย่างนี้ก็คือถ้าถ้ามีคนโทรถามหลีอีกก็ก็อาจจะยังไม่ควรจะแนะนำให้เขาฟังเสียงสติก่อน
อย่าเพิ่งดีกว่า ยกเว้นแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
ยกเว้นแต่ว่าเป็นซึมเศร้าอ่อนๆที่มีสติเนี่ยนะดีๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ลองฟังเวอร์ชั่นที่ ที่ให้ดาวน์โหลดเนี่ย ถ้าถ้าเขาฟังได้แปลว่าโอเคแปลว่าดี แต่ถ้าเขาฟังแล้วเขาบอกว่ามีอาการต่อต้านหรือว่าไปต่อไม่ได้เนี่ยก็อย่าฝืนดีกว่า
อ๋อ
เพราะเพราะจริงๆอ่ะอย่างที่อธิบายไปหลายครั้งนะว่า เสียงสติเนี่ยมันพยายามย้ายการทำงานจากส่วนหน้าไปส่วนหลังซึ่งถ้าใครผ่านได้มันจะรู้สึกดีเลย บางคนเนี่ยอย่างในงานรวมจิตเป็นหนึ่งเนี่ยพี่เอาไปสองคนนะที่บอกเป็น คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นซึมเศร้าแบบที่ จิตแพทย์เนี่ย endorse เลยว่าต้องกินยา แล้วสันนิษฐานว่าน่าจะตลอดชีวิต แต่พอใช้เสียงสติไป สองถึงสาม เดือนเนี่ยหายขาดขนาดที่ จิตแพทย์ endorse เลยนะว่าหายแล้วไม่ต้องใช้ยาแล้วจิตแพทย์นี้คุณหมออุดมศิลป์ศรีแสงนามนะ คือคือไม่ใช่มั่วๆนะว่าหายไม่หายอะไรเนี่ยแกรักษาคนมาทั้งชีวิตเนี่ยเป็นเป็นไม่รู้กี่หมื่นคนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พี่มั่นใจพอสมควรแม้แต่ซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็สามารถเยียวยาได้แต่ต้องเป็นคนซึมเศร้าชนิดที่เขามีสติแล้วก็อยากหายแล้วก็พร้อมช่วยเหลือตัวเองนะมีความพร้อมที่จะทนนิดนึงเพราะเพราะเสียงสติไม่ใช่เสียงที่ฟังง่ายสำหรับทุกคน นี่อย่างหลีบอกว่าคนไข้โทรมาถามนะบอกเป็นซึมเศร้าเนี่ยแล้วเราไม่ได้ สนิทคุ้นเคยพอที่จะ ทำนายได้ว่าเขาจะมีความทนได้แค่ไหนเนี่ยพี่ว่าอย่าเสี่ยง พอพอเขาฟังแล้วเขาอาจจะรู้สึกแย่ลงก็ได้ โดยเฉพาะช่วงแรกๆที่มันยังมีอาการติดอยู่นะอืม
อืมใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเพื่อนหลีอะค่ะมีคนนึงเขาหลีลองให้เขาฟัง แต่เขาก็ไม่ เขาเขามีกินยาต้านซึมเศร้าอยู่แล้วเขาฟังเขาบอกฟังได้สักพักหนึ่งอะค่ะแล้วเขารู้สึกกลัวเขาต้องถอดหูฟังออกเลย
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่ควรจะให้เขาฟังแล้วใช่ไหมคะ
อืมอย่าอย่าอย่าเสี่ยงเลยเออเพราะถ้า ถ้าคนที่ ฟังแล้วคลิกเนี่ยนะ คือ อันเนี้ยมันมี paper จากเมืองนอก ที่ยืนยันว่าเสียงสติเนี่ย เอ้ยไม่ใช่โทษ binaural beat เนี่ยนะ ที่ไม่ที่ไม่ใช่เสียงสติเนี่ย คือสามารถจะช่วยคนซึมเศร้าเนี่ย ให้เขายังชั่วขึ้นดีขึ้น แล้วก็บางคนเนี่ย ใช้แทนยาได้ นะ อันนี้มี paper นะ คือหลีไปหาดูได้เลย keyword คือ binaural beats แล้วก็ depression นะ ส่วนในเมืองไทยเนี่ย คือพี่เคยเห็นมาก่อน ก่อนที่จะมาทำเสียงสติเนี่ย ก่อน ก่อนที่จะมารู้เรื่องวิธี ทำ ทำ binaural beat อะไรเงี้ยนะ พี่เคยเห็นมาก่อนว่าคนเล่าใน กระทู้พันทิป ว่าเขาเป็นซึมเศร้า แล้วก็ ใช้ตัวที่ มีการแนะนำกันว่าอันเนี้ย มันมันช่วยให้ดีขึ้นได้อะไรเงี้ยนะ เออ แล้วเขาเขาต้องใช้ความอดทนอยู่หลายเดือน ฟังซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็บางทีก็ปวดหัวบ้างอะไรบ้างเนี่ย จากที่เขาเล่าเนี่ยนะ เล่ารายละเอียดเนี่ย คือเขาบอกว่าถ้าใช้อย่างมีความเข้าใจ มันค่อยยังชั่วขึ้นได้จริง พี่ก็เลยมีความมั่นใจว่าเออถ้าเรา ทำเสียงสติที่ เป็นเวอร์ชั่นสำหรับคนซึมเศร้าโดยเฉพาะเนี่ยนะ มันก็น่าจะได้เหมือนกัน เพราะเพราะ คือพี่เองเนี่ยพี่พี่เข้าใจมาจากตัวเองว่าการซึมเศร้าเป็นยังไง ตอนสมัยวัยรุ่นเคยเป็น เพราะงั้นเนี่ยมันมันจะรู้จริงๆว่า ขั้นตอนอารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยที่มัน depress ที่มันบางทีมันถึงขั้นมืดไปเลย โลกมืดไปเลย พี่ก็เคยมาแล้วนะฮะคือคือ black out ไปเลยหายไปเลยเนี่ยเคยมาแล้ว เคยซึมเศร้าถึงขั้นนั้น แต่มาเล่าหลังๆเนี่ยคนไม่เชื่อนะเออไอ มาบอกว่าเฮ้ยเข้าใจไปเองเปล่าอะไรเงี้ยคือคือเคยเจอมาแล้วไอ้สภาพที่มันร้ายแรงที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้าใจว่าเวลาที่เราเยียวยาตัวเองขึ้นมาด้วยดนตรีนะฮะมันใช้ วิธียังไง แล้วก็ มันไม่ใช่แบบที่คนทั่วไปเข้าใจนะว่าให้ฟังแต่เพลงที่สดใสเพลง relax อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเนี่ยมันมันไม่ work ร้อยทั้งร้อยหรอก แต่ถ้าหากว่าฟังดนตรีที่มันจูนตรงกับอารมณ์ของเราได้ นะแล้วเอามาต่อด้วยเสียงสติอย่างเงี้ยคือ โอกาสที่จะดีขึ้นมันสูงขึ้น แต่การที่ พี่ยังไม่มีกลุ่มตัวอย่างมากพอ นะไอ้คนซึมเศร้าเนี่ย ทำให้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า ควรจะใช้ดนตรีแบบไหนนะแล้วก็มาต่อกับเสียงสติยังไง ยังไม่ได้ solution ที่แบบครอบคลุม แต่แต่อย่างไอ้เวอร์ชั่นช่วย บรรเทาอารมณ์ซึมเศร้าที่เคยทำไปแล้วเนี่ยมีคนมายืนยันจริงๆในใน status หลายคนว่าใช้ไปสองวันเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอพี่เอาออกเขาก็มาโวยวายว่าเอาออกไปทำไมมันดีขึ้นนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงว่าเออมันมันไม่ใช่ดีขึ้นสำหรับทุกคนมีบางคนบอกว่าเป็น panic แล้วฟังแล้วมันผ่านไม่ได้ นะมันมันไปเรียกอารมณ์ซึมเศร้าแบบ รุนแรงขึ้นมาพี่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างคนคนทั่วไปเนี่ยไปฟังดนตรีตรงนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยมีแต่ชมว่าเพราะมีแต่เออรู้สึกว่า relax ดีแต่คนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยจะเข้าใจนะว่ามันมีดนตรีอยู่แบบหนึ่งที่กระตุ้นอาการขึ้นมาได้แรงจริงๆนะ คือพี่ก็กะให้กระตุ้นขึ้นมาแล้วให้ผ่อนคลายไปอย่างรวดเร็วแต่ไอ้จังหวะที่มันช่วยให้ผ่อนคลายเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอตรงนี้พี่ก็เดี๋ยวไปทำการบ้านก่อน นะ เรื่องเรื่องโรคซึมเศร้าเรื่องโรคนอนไม่หลับเนี่ยถ้าช่วยได้นะ จะเป็นอะไรที่วิเศษมากจะพี่พี่จะ happy มาก
หลีว่าพี่ช่วยเรื่องโรคนอนไม่หลับได้ค่ะเพราะส่วนตัวหลีเคยมีภาวะนอนไม่หลับมาก่อนแล้วก็
อืม
ก็เคยถึงขั้นต้องกินยาเพื่อช่วยเรื่องนอนอะนะคะ
อืมอืม
แล้วก็พอช่วงที่มันเบายาเนี่ยหลีใช้เสียงสติพี่ตุลเอกคลื่นทั้งพร้อมนอนคลื่นปัดความฟุ้งซ่านเนี่ยช่วยมาตลอดตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเลยค่ะทุกวันนี้ก็คือดีขึ้นเพราะเสียงสติของพี่ตุลเลย
ใช่ ขอบคุณมากที่ feedback อืม
แล้วก็พอมาฟัง พอมาฟังเวอร์ชันสองหลีรู้สึกว่าดีกว่าเดิมเยอะมาก คือมันเหมือนเวอร์ชันแรกมันทำให้หายใจยาวได้ระดับหนึ่งอะค่ะ แต่พอมาฟังเวอร์ชันเนี้ยไม่เคยรู้สึกตัวเองหายใจยาวได้ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็มีทำกับเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะ เพื่อนเขา เกิดปิติขึ้นได้เลย คือเหมือนกับว่าเขาบอกเออพอฟังอันนี้ปุ๊บเขาแบบรู้สึกตัวเย็นชุ่มเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะขอบคุณพี่ตุลมากๆว่าคือหลีรู้สึก
อ่าขอบคุณเช่นกันที่ feedback มาคือมันแล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนนะนะอย่างถ้าฟังซีรีส์ก่อนแล้วคลิกเนี่ยแล้วมาฟังซีรีส์นี้จะรู้สึกว่าโอ้โหมีพัฒนาการเพราะว่ามันมีฐานอยู่ก่อนอยู่แล้วด้วยนะส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งคือว่าตัวเสียงสติเนี่ย <coughs> ซีรีส์ใหม่เนี่ย พี่ค้นพบอะไรบางอย่างที่มันทำให้ เสถียรขึ้นนะ โดยประสบการณ์ภายในก็คือรู้สึกว่าจิตเนี่ยมันจะตั้งมั่นมากขึ้นหรือว่าถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นสมองเนี่ยมันเป็นระเบียบมากขึ้นมีความสมดุลมากขึ้นนะแพทเทิร์นของสมองเนี่ยดีขึ้นอ่าอันนี้ก็คือถ้าหากว่า เอ่อมันมันคลิกกับใครหรือว่าหลีใช้แล้วได้ผลเนี่ยพี่ดีใจนะโอเคขอบคุณมากที่ feedback มา
ขอบคุณมากค่ะพี่ตุลคำถามสุดท้ายถ้าหลีจะเลือกเลือกฟัง เอ่อควรจะเลือกที่เป็นสิบเจ็ดนาทีหรือแปดนาทีดีคะหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลาน้อยก็ฟังแปดนาทีถ้ามีเวลาเยอะก็ฟังสิบเจ็ดนาที
ตัวสิบเจ็ดนาทีเนี่ยพี่ทำมาเพื่อ save นะเพื่อใช้ในคอร์สอานาปานสติ พี่เลยอยากให้ครอบคลุมคนมากที่สุดมันจะไม่มีการเร่งรัด แล้วคือแง่ดีก็คือว่าจะไม่มีใครแบบว่ารู้สึกสะดุดแต่แง่เสียก็คือว่ามันจะไม่ค่อยปิติเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยเอ่อทำให้เกิดอาการรวดเร็วเท่าไหร่นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลีอยากจะใช้แบบไหนจริงๆเนี่ยตอนนี้พี่ทำเวอร์ชั่นนอนหลับออกมาเสร็จแล้วนะคือไอ้ตัวได้ข้อสรุปแล้วว่าจะใช้วิธีไหนเสียงออกมาแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวคืออย่างเอามาเปิดในรายการมันก็คงไม่เหมาะหรือว่าเอ่อจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันคงต้องมีวิธีที่จะดูว่าคนส่วนใหญ่ฟังไปแล้วเนี่ยนะมีแต่ดีกับดีหรือเปล่าเพราะเพราะที่ทดลองมามีแต่ดีกับดีคือมันจะเหมือนยานอนหลับเลยคนขนาดที่นั่งนั่งพยายามทำสมาธิเนี่ยนะเอ่อพยายามจะไม่หลับเนี่ยที่เล่ามาคือหน้าทิ่มเลยนะนี่เจ้าตัวอยู่นี่ยุ้ยยุ้ยก็อยู่นะมีอยู่สองสามคนที่บอกว่าฟังแล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย เหมือนกับหน้าทิ่มลงมาเฉยๆเลยอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอมารวมร่างกับดนตรีด้วยแล้วก็แยกเป็นเสียงสติไอ้เวอร์ชั่นพร้อมนอนเวอร์ชั่นใหม่ซีรีส์ใหม่นะก็เข้าใจว่าน่าจะช่วยเยียวยาไอ้โรคเครียดโรคนอนไม่หลับได้มากกว่านี้ได้มากกว่าซีรีส์หนึ่งเยอะเลยนะโอเค
โอ้ยอย่างนี้รอ
สสรุปแล้ว ส
มากๆเลยค่ะ
<laughs> สรุปแล้วคือหลีเลือกเอานะว่าเหมาะกับตอนไหนนะ
โอเค
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่ตุลมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ